สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับสู่ ฟังแล้วเก็ท Hear and Get It พื้นที่ที่เราจะพาคุณฟังแนวคิดดีๆ แบบเข้าใจง่าย ใช้ได้จริง เพราะทุกความเข้าใจดีๆ อาจเปลี่ยนทั้งวัน หรือทั้งชีวิตของคุณได้ ถ้าพร้อมแล้วไปฟังแล้วเก็ทกันเลย
สวัสดีครับ วันนี้เราจะมาคุยกันถึงแนวคิดดีๆ จากหนังสือเสียงที่ดังมากเล่มหนึ่งนะครับ Good Vibes Good Life ของ Vex King คือแหล่งข้อมูลนี้พาเราไปดูประสบการณ์ของผู้เขียนเองเลย จากช่วงที่แบบลำบากมากๆ จนไปเจอว่าพลังงานข้างในกับการรักตัวเองนี่แหละสำคัญมาก
ใช่เลยค่ะ หัวใจหลักของเขาเลยคือเรื่องที่ว่าสภาวะภายในของเราเนี่ยทั้งความคิด ความรู้สึก หรือความเชื่อต่างๆ มันไม่ได้อยู่แค่ในหัวเราเฉยๆนะคะ แต่มันส่งผลโดยตรงเลยกับความเป็นจริงที่เราเจอข้างนอก
อ๋อ
เพราะงั้นการเปลี่ยนแปลงจริงๆเนี่ยมันต้องเริ่มจากข้างในตัวเราก่อนเลยค่ะ
น่าสนใจมากครับ งั้นวันนี้เรามาลองกลั่นเอาแก่นสำคัญ ที่แบบเอาไปใช้ได้จริง จากข้อความนี้กันดีกว่านะครับ จะได้เข้าใจชัดๆว่าจะสร้างชีวิตที่ดีขึ้น มีความสุขขึ้นได้ยังไง เอาละครับ มาเริ่มกันเลย มีแนวคิดหนึ่งที่ผมว่าน่าสนใจมาก
ค่ะ เรื่องไหนคะ
เรื่องที่มันไม่ใช่แค่คิดบวกผิวเผิน หรือกฎแห่งแรงดึงดูดที่เราได้ยินบ่อยๆ แต่ Vex King เขาเน้นเรื่องกฎแห่งแรงสั่นสะเทือนหรือ law of vibration เนี่ยเป็นแกนหลักเลย
อ๋อ ใช่ค่ะค่ะ
มันคือเรื่องของระดับพลังงานหรือ vibe ที่เราส่งออกไปตลอดเวลา
คือประเด็นมันอยู่ตรงนี้เลยค่ะ เขาบอกว่าสิ่งละสิ่งสิ่งละสิ่งละสันจักรวาล ไม่ได้ตอบสนองต่อสิ่งที่เราขอนะคะ แต่ตอบสนองต่อความถี่ที่เราเป็นอยู่ณขณะนั้น
โห ตรงนี้ลึกซึ้งนะครับ คือมันเหมือนกับว่า แทนที่เราจะรอให้ได้ของดีๆก่อน แล้วค่อยแฮปปี้ เขาบอกให้เราสร้างความรู้สึกดีๆ ขึ้นมาเดี๋ยวนี้เลย
ใช่ค่ะ รู้สึกดีก่อนเลย ไม่ใช่รอผลลัพธ์ การรู้สึกดีเนี่ยมันไม่ใช่ผลลัพธ์ แต่เป็นเหมือนเป็นเหตุที่จะไปดึงดูดสิ่งดีๆ เรื่องดีๆ เข้ามาหาเราเอง
แล้วการยกระดับไวของเราเนี่ย จริง ๆ มันก็คือการแสดงความรักต่อตัวเองรูปแบบหนึ่งด้วยหรือเปล่าครับ
ถูกต้องเลยค่ะ มันเชื่อมกันโดยตรงเลยกับเรื่อง self love หรือการรักตัวเอง ซึ่งมันก็ไม่ใช่แค่แบบยอมรับข้อเสียตัวเองได้นะ แต่มันคือการปรารถนาดีกับตัวเองจริงๆอะค่ะ เหมือนเวลาเรารักใครสักคนเราก็ยอมรับข้อเสียเขาได้ แต่เราก็ยังอยากให้เขาเป็นเวอร์ชั่นที่ดีที่สุดของตัวเองถูกไหมคะ
ครับครับ จริงครับ
การรักตัวเองก็ใช้หลักการเดียวกันเลย แล้วก็รวมไปถึงการสร้างสมดุลในชีวิตด้วยนะ ทั้งเรื่องงาน เรื่องพักผ่อน การลงมือทำหรือการรอคอยจังหวะที่เหมาะสม
แล้วก็การไม่ยอมรับชีวิตกลางๆ เชื่อว่าเราคู่ควรกับสิ่งที่ดีกว่า อันนี้ก็ใช้ด้วย
ใช่ค่ะค่ะ ทั้งหมดนี้คือส่วนหนึ่งของการรักตัวเองที่แข็งแรง
แล้วพอจะมีวิธีง่ายๆไหมครับ ที่หนังสือเขาแนะนำในการแบบ เพิ่มพลังงานดีๆ ในชีวิตประจำวัน
มีหลายอย่างเลยค่ะ แล้วเขาเน้นมากเรื่องความสม่ำเสมอ ทำบ่อยๆ ก็อย่างเช่น การพยายามอยู่ใกล้ๆคนที่คิดบวก มองโลกในแง่ดี เพราะพลังงานมันติดต่อกันได้จริง ๆ นะคะ
อ๋อ เหมือนเป็นโรคติดต่อเลยนะครับ แต่เป็นด้านดี
ประมาณนั้นเลยค่ะ ยิ้ม แล้วก็มีการฝึกรู้สึกขอบคุณจริง ๆ จากใจไม่ใช่แค่พูดออกมาลอยๆ หรือแม้แต่เรื่องภาษากายง่ายๆอย่างการลองฝืนยิ้มเนี่ย สมองเราก็แยกไม่ค่อยออกนะคะ มันก็หลั่งสารแห่งความสุขออกมาได้เหมือนกัน
เฮ้ย จริงเหรอครับ แค่ยิ้มเนี่ยนะ
ค่ะ ลองดูได้เลย แล้วก็มีเรื่องการทำสมาธิ อันนี้ก็จะช่วยปรับโครงสร้างสมองในระยะยาวได้เลยอ๋อแล้วก็อีกอย่างที่สำคัญคือ พยายามหลีกเลี่ยงเรื่องซุบซิบนินทาเรื่องดราม่าต่างๆ เพราะพวกนี้มันมักจะมาจากพลังงานลบความถี่ต่ำค่ะ
เข้าใจเลยครับ แล้วเรื่องความคิดความเชื่อล่ะครับ ที่บอกว่ามันกำหนดความเป็นจริงของเราได้เลยอะ
ค่ะ อันนี้เป็นอีกประเด็นที่เขาเน้นมาก คือความเชื่อเนี่ยมันฝังอยู่ในจิตใต้สำนึกเรา แล้วเราไม่ได้เกิดมาพร้อมความเชื่อพวกนี้นะคะ แต่เราค่อยๆ ซึมซับมันมาจากประสบการณ์จากสิ่งที่คนอื่นบอกเราสังคมบอกเรา
อืเหมือนโดนโปรแกรมมาโดยไม่รู้ตัว
ประมาณนั้นเลยค่ะ เพราะฉะนั้นการที่เราจะรู้เท่าทัน แล้วก็กล้าที่จะเปลี่ยนความเชื่อเก่าๆ ที่มันจำกัดศักยภาพเราเนี่ยสำคัญมาก
แล้วจะเปลี่ยนยังไงล่ะครับ มันดูอย่างรากลึกจัง
ๆ วิธีหนึ่งที่เขาแนะนำคือ การหาหลักฐานใหม่ๆ มาหักล้างความเชื่อเดิมค่ะ เช่น ถ้าเราเคยเชื่อว่าหูเรามาจากครอบครัวธรรมดา เปลี่ยนอนาคตไม่ได้หรอก ก็ลองไปหาเรื่องราวของคนที่พื้นฐานคล้ายๆเรา แต่เขาสร้างความสำเร็จที่ยิ่งใหญ่ได้ เพื่อสร้างความเชื่อใหม่ที่มันส่งพลังกว่าเดิม เช่น ฉันนี่แหละกำหนดอนาคตตัวเองได้ ฉันสร้างสิ่งดี ๆ ได้
อ๋อ เหมือนหา role model หรือเรื่องราวมายืนยันความเป็นไปได้ใหม่
ใช่ค่ะ แล้วก็มีการใช้ affirmations หรือคำยืนยันเชิงบวกด้วย
ๆ อันนี้เคยได้ยินบ่อยครับ แต่ใช้ยังไงให้ work ครับ
เคล็ดลับคือต้องพูดซ้ำๆในปัจจุบันกาลนะคะ แล้วก็ต้องใส่ความรู้สึกเชื่อมั่นลงไปด้วยจริง ๆ คือเป้าหมายมันคือการโปรแกรมจิตใต้สำนึกใหม่ ไม่ใช่แค่การท่องจำประโยคสวยๆ เฉยๆ
เข้าใจแล้วครับ คือต้องรู้สึกไปกับมันด้วย แต่แค่คิดดี เชื่อดี มี vibe ดีๆ อย่างเดียวคงไม่พอใช่ไหมครับ ต้องลงมือทำด้วย
แน่นอนค่ะ การลงมือทำหรือ action เนี่ยขาดไม่ได้เลย
มีเรื่องนี้ที่น่าสนใจไหมครับ
มีเรื่องหนึ่งที่ Vex King เล่าเองเลยค่ะ คือตอนนั้นเขาต้องการเงินก้อนหนึ่งมาก ๆ เลย แต่ปรากฏว่าไปจับฉลากได้นาฬิกาฟรีมาเรือนหนึ่งแทน ตอนแรกเขาก็แบบผิดหวังมองข้ามไป
อ่ะฮะ
แต่พอมาคิดอีกที เอ๊ะ หรือนี่จะเป็นโอกาสที่ซีลีน่าส่งมาให้ลองลงมือทำดูล่ะ เขาก็เลยลองเอานาฬิกาเรือนนั้นไปขายดู ปรากฏว่าขายได้เงินตามจำนวนที่เขาต้องการพอดีเป๊ะเลยค่ะ
โห พอดีเป๊ะเลย
ใช่ค่ะ มันสอนว่าบางทีโอกาสมันก็มาในรูปแบบที่เราคาดไม่ถึงนะ เราต้องเปิดใจรับแล้วก็ลงมือทำกับมัน
นั่นหมายความว่าความสม่ำเสมอในการลงมือทำนี่สำคัญมาก แม้บางทีเราจะรู้สึกขี้เกียจหรือท้อใจ
จุดนี้ล่ะค่ะสำคัญมากๆมากๆเลย ความสม่ำเสมอในการลงมือทำแม้ในวันที่ไม่รู้สึกอยากทำเนี่ย คือสิ่งที่แยกคนที่ไม่ธรรมดาออกจากคนธรรมดาทั่วไปเลยนะคะ
แล้วก็ต้อง อดทนรอผลด้วยหรือเปล่าครับ
ถูกต้องค่ะ ต้องมีความอดทนด้วย บางทีเป้าหมายมันไม่ได้หายไปไหนหรอกค่ะ แค่เราอาจจะยังพยายามไม่มากพอ หรือเราอาจจะใจร้อนคาดหวังผลเร็วเกินไปหน่อยครับ
หนังสือมองเรื่องนี้ยังไง
เขามองว่าทุกประสบการณ์ แม้แต่เรื่องที่เจ็บปวดที่สุดเนี่ย มันมีบทเรียนซ่อนอยู่เสมอค่ะ คล้ายๆ แนวคิดของอริสโตเติลเลย คือ แทนที่เราจะมองตัวเองเป็นเหยื่อ จมอยู่กับความทุกข์ ให้ลองมองหาว่าเราเติบโตอะไรจากเรื่องนี้ได้บ้าง มีบทเรียนอะไรที่เราเรียนรู้ได้
อืม เปลี่ยนมุมมอง
ใช่ค่ะ แล้วก็เรื่องการให้อภัย อันนี้ก็สำคัญมาก แต่เป็นการให้อภัยไม่ใช่เพื่อคนอื่นนะคะ แต่เพื่อปลดปล่อยตัวเราเอง ปลดปล่อยจากอำนาจที่เรื่องราวหรือคนเหล่านั้นมีเหนืออารมณ์ความรู้สึกของเราค่ะ
โห ลึกซึ้งมากครับ ปลดปล่อยตัวเอง แล้วสุดท้าย ทั้งหมดนี้มันเชื่อมโยงไปสู่การหาเป้าหมายที่ใหญ่กว่าตัวเองด้วยไหมครับ
ใช่เลยค่ะ ปลายทางคือการค้นหาเป้าหมายที่สูงกว่าหรือ higher purpose ของเรา ซึ่งจริง ๆ มันก็คือการรับใช้โลก หรือช่วยเหลือผู้คนในแบบที่เป็นเอกลักษณ์ของเราเอง การทำตามสิ่งที่มันจุดประกายความตื่นเต้น ความหลงไหลในใจเราจริง ๆ เนี่ยแหละค่ะ คือหนทางที่จะนำเราไปสู่เป้าหมายนั้น แล้วมันจะทำให้ชีวิตเรามีความหมายอย่างแท้จริง
ฟังดูดีจังครับ สรุปแล้วถ้าจะให้กลั่นแก่นสำคัญจาก Vex King จริง ๆ ก็คือ การเปลี่ยนแปลงชีวิตที่แท้จริงเนี่ย มันเริ่มจากข้างในตัวเราก่อนเลย ทั้งการจัดการพลังงาน ความคิด ความเชื่อ การรักตัวเอง แล้วก็การลงมือทำอย่างต่อเนื่อง
ถูกต้องค่ะ ทั้งหมดนี้มันทำงานสอดคล้องกันเหมือนเป็นระบบเดียวกัน มันคือการเดินทางเข้าไปข้างใน เพื่อสร้างผลลัพธ์ที่ต้องการข้างนอกค่ะ และพลังนั้นจริง ๆ มันอยู่ในมือเราทุกคนนี่แหละค่ะ ที่จะเลือกใช้มัน
ตัวเองในเมื่อวานนี้ การโฟกัสที่มาตรวัดภายในตัวเองเพียงอย่างเดียวแบบนี้ มันจะปลดล็อกศักยภาพอะไรในตัวเราได้อีกบ้าง
อืม น่าคิดจริง ๆ ค่ะ
ครับ น่าเก็บไปคิดต่อมากๆเลยครับ
ขอบคุณที่ฟัง ฟังแล้ว get Hear and Get It ถ้าคุณรู้สึกว่า get อะไรบางอย่างจากตอนนี้ อย่าลืมกดติดตาม กดกระดิ่งและกด subscribe ช่องเราไว้ เพราะเราจะกลับมาพร้อมแนวคิดที่ฟังแล้วเข้าใจง่าย ใช้ได้จริง เพื่อให้ทุกวันที่คุณใช้ชีวิต ชัดเจนขึ้น เบาขึ้น และมีพลังมากขึ้น เจอกันใหม่ตอนหน้า ฟังแล้ว get Hear and Get It เพราะความรู้สึกดีๆ เริ่มต้นจากความเข้าใจ